มาแล้วฮะ 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ 109 ก็เพิ่งออกจากป่าน้ำโพมานะครับ แล้วพ่วงนะฮะไปเจอ 109 ไม่รู้ว่าเจอที่ทับกิจหรือคลองปรากฏ นะครับ ตอนนี้ยังตามเวลาอยู่นะ ครับ โอเค มีตั๋ว 408 เตรียมตัวนะครับ มีตั๋วขึ้นเลยครับ 408 เชียงใหม่นครสวรรค์
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนให้ถูกต้องด้วยครับ
หลวงพ่อขึ้นก่อนเลยครับ
การบรถจะเทียบในชานชาลาที่1เป็นรถท้องถิ่นเที่ยวร่องที่ 408 จะส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปสถานีนครสวรรค์
รถท้องถิ่น 408 นะครับ เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นบนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
นี่ก็เป็นในส่วนของรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสาร
รถจะไปจอดที่สถานีคลองปรากฏทับกิจ
สถานีคลองปรากฏ ดาวขีดบึงบอระเพ็ด
บึงบอระเพ็ดป่าน้ำโพ
ปากน้ำโพ
และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับ
ปลายทางสถานีนครสวรรค์ครับ
ไปเจอ 109 ก่อนนะครับนะแต่ไม่รู้ว่าเจอที่ทับกิจหรือคลองปรากฏนะครับ นะ โอเค มาตามเวลาฮะ ก็สาเหตุที่211ออกตอนทุ่มตรงนะครับเพราะว่ารอทางของรถท้องถิ่น 408 นั่นเอง นะครับ นะ โอเค แต่เวลาเราออกครับ 109 กำลังมานะครับเพิ่งออกจากป่าน้ำโพมา โอเคตามเวลาครับ 408โอเค ออกตามเวลา 408 เดี๋ยวไปเจอกันตอน 109 นะครับเพิ่งออกจากป่าน้ำโพมานะฮะ โอเค ไป